พู้นน่ะแม่แนวมาตรวจงาน
ปลูกเพื่อนอันนั้นไปลงติ๊กต็อกแต่ละบัดนี้
ลงยูทูบ
ลงยูทูบเลย แม่แนวมาตรวจงานละปลูกบ่ว่า
ปานอันเลี้ยวเบิ่งไปเบิ่งมาปานอาหารหมาเนาะ
วิธีปลูกเด้อค่ะ
แม่น แม่นบ่พี่ตู่เนาะ อันอาหารอันอีหยังก่อพี่หน้า อันอีหยังก่อ
ใส่อีกก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันอีหยังก่อเพชรดีกรีหั่นน่ะ
เออ ไปเยี่ยมก่อนบอย พักก่อน
พักก่อน โอปุนแน่
ไปหาเยี่ยวหาเยี่ยวซะก่อนนะ
อ่ะผ้า
ไปหาเยี่ยวหาเยี่ยวเนี่ย เอา
นี่จ้ะ
สั่งมาแต่เมืองไทยบอกเพิ่นนะฮะ
สั่งมาแต่เมืองไทย จากอันใช่ไหม สกลนครบอกคือไส ศรีสะเกษ
นครพนม
เออ นครพนม ปานเม็ดกาแฟ โอ้ บ่คือเม็ดกาแฟดอก คืออัน
น่ากินน่ากินนะ
เพิ่น
นี่หลังตู้นี่หลังตู้
คู่ละ 4 เม็ด คู่ละสี่ต้น คู่ละสี่ต้น บ้านหลัง พี่ตู่เอาหลังใด เรียบร้อยหลังใด สี่หลังนี่
เอาหลังจั่วหลายๆ นี่แหล้ว
เฮ็ดแล้วก่อนเขาสิให้บ้านผู้ละหลัง ผู้ใดปลูกแล้ว
เอาหลังกลาง เอาหลังกลางมา
เออ หลังกลาง
กลางง่ายนี่บ่
ของมันจังหลาย ฮะ
อันตึกนี่วะ
บ่ อันหลังคานี่
อ๋อ ฉันมักตึก พุ่นสวนโสม แล้วไว้ก็สิเฮ็ดโสม เออ แนวเสียบอันมันแก้ว อย่าบ่แทงให้เบิ่งแนว
คือเป็นหิวข้าววะ
หิวอีหลี พี่ตู่อย่าเพิ่งเสียบ อย่าเพิ่งเสียบ
บ่ อย่าฟ้าวเฮ็ด มันสิแล้วไว
มื้อนี้มาทำงานบ้านแถวบ้านพี่ตู่
ฮะ ก็นั่นล่ะ
ก็ได้พูดว่าอันนั้นแหละ
ค่อยๆ เฮ็ด
ธุรกิจครอบครัวจ้ามื้อนี้
จะเฮ็ดไปไว
บ๊ายบายแม่ แม่แนว แม่แนวมาเยี่ยมเยือน แม่แนวสิไปเข้างานแล้ว แม่แนวเข้า 8 โมง
เราบ่ทันมานี่ เฮาก็นั่งเซาซะก่อน เวียกเราหลายเด้ บ่แม่นว่า
คุณแม่มาเยี่ยมเยียน คุณแม่จะไปเฮาเมลอนแล้ว
โอ้ย
นี่ล่ะ ตั้งแต่เกิดมาหัวก็เคยเห็น อีหลีเด้พี่ตู่ หนูบ่เคยเห็นอีหลีเด้ เม็ดอันมันอันเผา
ปลูกตามโพนนาเนาะบอย
มันสะเภาบ่ อย่าบอกเขาเอิ้นภาษาลาว
มันแก้ว
มันแก้ว ภาษาไทยเอิ้นมันแก้ว
มันแก้ว มันแก้วสะเภา
ภาษาไทยเนี่ยเอิ้นมันแก้ว
เขาเอาไปเฮ็ดอิหยังก่อ ทับทิมกรอบหั่นน่ะ
ทับทิมกรอบ
นั่งคุยกันไปซะแล้ว
สิบ่ฟ้าวเฮ็ด ท่าเลามาก่อนจั่งเฮ็ด
อัน
แม่นเลาไปเอามาม่ามาให้กิน
บ้านเฮานั่น เขาเจ้าก็สิ
แล้วก่อนบ่าย 2บ่าย 3ก็
อันนั้นนะบอย ปลูกตามโพนนาไว้กินนะนะ ไม่ได้ปลูกขายดอกปลูกตาม
อือ
คือจั่งมันเกิดเองนี่ล่ะแต่นกเป็น
เฮ้อเฮ้อเฮ้อแต่ว่าพี่นั่นปลูกตามโพนนา
บ่อันนำโพน นำฮิมห้วยอะนำ
หิมห้วยแล้วคำมันเม็ดเมืดเขาอัน
เออ นำฮิมห้วย
อืม
บัดนี้อันมันสิเป็นหน่วยน้อยน้อยดอกเนาะ หน่วยน้อยน้อยอัน
แม่นเนี่ยจะได้น้อยเขากินเออ
เออหน่วยน้อยน้อยเราหากินแต่กี้หั้น แต่ว่าอันเขาปลูกเขาก็ปลูกหลายอยู่ อยู่บ้านหนูน่ะ
แต่นคร
นั่งโซกันบ่มีหยังดอก
พนมภูพานปลูกหลาย
มีแต่หัวส่ำนี้ล่ะ หัวส่ำนี้ล่ะ อยู่บ้านน่ะ
เอายายบอยสั่งลาแหน่บ่เอายาวดอก
พอแล้วบ่
อืมพอแล้วเอา7-8 นาทีนี่ล่ะ <laughs> บ่มีแนวให้เบิ่งก็ปลูกส่ำนี้แหล้วเราบ่มีแนวนั้นเนาะ
เดี๋ยวได้ชมจะให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง
เออ เอาสั่งลาเพิ่นแหน่
ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่
ฝาก อืม
เพจอีสานบ้านอุดรจ้า ชีวิตการทำงานในเกาหลีใต้
อืม
อยู่ไปวันๆ เช้าไปเย็นกลับ
อืม
<laughs> ชีวิตวันต่อวัน
เงินบ้านเราก็ได้ประมาณเดือนละเท่าใดเอ้า เว้าให้เพิ่นฟังแหน่เผื่อคนอยากเบิ่งคลิปสั้นสั้น
เงินเดือน ถ้าบ้านเรานะ ถ้าตกปีนี้นะ ถ้าอาราไบน่ะ ซุมนี้นะ ได้อยู่ดอกเดือนละ80,000
80,000 บาท
เออ 80,000 บาทไทย อันนี้เหลือส่งแล้วเด้
อืม
เหลือเอิ้นอันหักแต่ส่งเด้บ่ได้คิดค่ากินค่าอยู่นี่หักออกต่างหาก อันนี้เฉพาะส่งเนี่ยได้เงินกลมเป็นก้อนนี่70,000
<laughs>
80,000นี่ล่ะ คู่ผัวเมียเพิ่นก็ได้แสนกว่าพู้นแหล้ว จั่งยายไก่กับอาย่า
อืม
เพิ่นก็ได้เดือนละแสนกว่า ยายไก่ส่งมื้อวานนี่3 ล้าน
อืม
ได้80,000กว่าพู้นละมั้งล่ะเธอ
อืมบ๊ายบาย
ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง บ๊ายบาย
สิกินมาม่าแล้วไปแล้วบ๊ายบายจ้า
กินข้าวเช้าแล้ว
ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้า บ๊ายบายนะเธอ